ที่วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็ได้จัดพิธีสักการะพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร เนื่องในวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีค่ะ ภายในงานพระมหาเสกสรร จิรภาโสเป็นประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรงามตาคอนโด กัลยาณมิตรจิราภรณ์คุเรหะ นำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรณสพร ฮาชิซุเมะ เป็นผู้แทนกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร และถวายธูปเทียนแพ ผ่านพุ่ม ผ่านดอกไม้ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายประทีป โดยมีกัลยาณมิตรลำแก้วนิชิดะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ โดยมีกัลยาณมิตรเขมิกา คล้ายประเสริฐ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ต่อด้วยพิธีจุดประทีปบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรลำแก้ว กัลยาณมิตรโนบุนิชิดะ เป็นประธานจุดโคมจุดประทีปโคมเอก ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านจะได้พร้อมใจกันจุดประทีปบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ซึ่งตลอดวันค่ะก็ได้สร้างความปลาบปลื้มปิติใจให้กับสาธุชนทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ได้จัดพิธีสักการะพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร เนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีของท่านค่ะ สาธุ